รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร้านอาหาร Why Here Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา
ผมนั่นขี้เมา ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้เอา
อุ้ยอร่อยอ่ะ จริงปะ มันเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียว Oh my god
โอ้ย มาถึงก็โพสเลยเหรอ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนไหม สวัสดีค่ะและนี่คือรายการสายฝอออนทัวร์
สวัสดีค่ะสวัสดี
เราต้องบอกก่อนว่าปิงปองเกิดประสบอุบัติเหตุนิดนึง เราก็เลยได้ตีช่ามาเป็นพิธีกรในวันนี้ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ สวัสดีนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
วันนี้ติชาเราไม่ได้มากันแค่2คนเรายังมีฝอมาด้วยบอกว่าสูงๆล่ำๆเลย
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Here this for you ชื่อรูเบน
จะต้อง
ทอมัสเลนครับเป็นลูกครึ่งไทยไอร์แลนด์ปัจจุบันก็เป็นนักกีฬาอาชีพ แล้วก็นายแบบนักแสดงด้วย
เป็นนักกีฬาอะไรคะ
นักกีฬาบาสเกตบอลครับ อาชีพ Yes.
ไหนๆก็วันเนี้ยเรามีฝอมาแล้วเราโทรหาคุณปิงปองดีกว่าไม่รู้จะรับหรือเปล่านะคะเดี๋ยวโทรหาก่อน
พี่ปองรับแล้ว
น้องขี้
น้องขี้
ไม่รับป่ะสงสัยไม่อยากเป็นพิธีกรรายการนี้แล้วมั้ง
เอาอีกรอบปะอีกรอบปะ อุ้ย ตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วเราก็อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเราจะมาทำอะไรเกี่ยวกับ hell. You know what hell is?
I have no idea what that is.
I don't know either.
ไม่รู้เรื่องเลย
เราอะรู้หรือเปล่ารู้เปล่าแห้วอะ
ฉันไม่รู้แต่ฉันรู้ว่ามันคือพืช
เออ
ซึ่ง hell เนี่ยฉันไม่รู้อะไรมากกว่าว่ามันเป็นพืชเลย เราจะมาทำอะไรเราต้องไปหาผู้รู้กัน
ใช่ไปเลยไหมล่ะ
ไปหากันเลยไหมคะ
ป่ะ
ไป let's go.
Let's go.
วันนี้สายฝอออนทัวร์ของเรามาอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี อีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ แต่ที่แรกที่นี้นิวและติชาจะพารูเบนไปเที่ยวนั่นก็คือ นาแฮว หรือเรียกแบบน่ารักน่ารักอีกชื่อหนึ่งว่า สมหวังนั่นเองจ้า ว่าแล้วก็ไปทำความรู้จักกับน้องสมหวังเพิ่มเติมกันสักหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะใหญ่ไปใหญ่ไป
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางนี้หน่อย
เราต้องไปเจอผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ไงคะผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่ออส
เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ อันนี้เราจะพาไปงมแห้วแล้วก็เอามาปอก
ครับ
แล้วก็ชิมได้เลยแห้วเนี่ยไม่ต้องต้มก็ชิมได้
อ๋อเป็นผลสดอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นผลสด
ก็จะกิน
กินแห้วที่นี่แล้วจะสมหวังทุกอย่างเลย ไร่หนึ่งก็เหมือนนาข้าวอะค่ะนาแห้วกับนาข้าวลักษณะเดียวกันแต่ว่าข้าวเนี่ยมันต้องเก็บเกี่ยวภายใน1วัน
อ่า
แต่แห้วเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยภายใน1วันเนี่ยเราเก็บไม่หมด
ครับ
เราจะเก็บวันประมาณ50-60 ถังหรือ100 ถังแล้วแต่คนซื้อจะมาซื้อแห้วเรา
ค่ะ อ่า
แล้วเราก็เอาแห้วนั้นขายไปทุ่งขึ้นอีกวันเราก็มางมใหม่
แล้วปีหนึ่งเก็บได้กี่รอบครับ
ปีหนึ่งเก็บได้ครั้งเดียวเพราะว่าปีหนึ่งเราทำได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียว ปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียว
แต่ราคาดีใช่ไหมคะทางนั้น
ราคาดีไหมมันก็เป็นบางปีมันก็ขึ้นลงเหมือนกับข้าวนั่นแหละค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับข้าว อ๋อโอเคโอเค
พูดแล้วก็ไม่เห็นภาพมันจะได้พาแบบ
ค่ะ ต้องพาไปดูเลย
ฝรั่งไปลองงมแห้ว
ฝรั่งใช่ฝรั่ง
ต้องไปงมแห้ว
ฝรั่งนะครับฝรั่ง
งมเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
อ๋อเดี๋ยวจะมีกูรูคนสอนอีกทีหนึ่ง
ฉันสอนเอง
จัดเลยครับ
ได้เลย
แห้วเรายังไม่รู้จัก
เอา
Thank you
เลย
โอเคโอเคไปลองกันเลยค่ะ
teacher.
<laughs> ไปดูได้เลยขึ้นรถเลยค่ะขึ้นรถเลยค่ะ
ที่อำเภอศรีประจันเนี่ยก็เป็นแหล่งปลูกแห้วที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะจะบอกให้ รวมๆแล้วก็เกือบกว่า 3,000 ไร่เลยทีเดียว
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดแล้วไม่ใช่ไหมคะแม่
ค่ะมาถึงนาแห้วแล้ว
ตอนนี้เหมือน
นาแห้วแล้ว
นาแห้วยุงหน้านี่เอง
แฟชั่นจ๋าเลย
ทีนี้ที่เราใส่ถุงเท้าถุงมือเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ให้กันหอยกันอะไร
หอยบาทนี้ใช่ไหมคะ
ให้บาดเท้าแล้วก็มือเนี่ยใส่ถุงมือเพราะว่ามันเราจะไม่ได้เปื้อนเล็บเปื้อนอะไรโดยกันหอยเนี่ย
Cool.
มาค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะ
ไป
ป่ะ
อุ้ย
Let's go.
จะล้มอ่ะอ้าว
Yeah.
แล้วเรามีวิธีการดูยังไงอะคะว่ามัน
อ๋อ
แห้วอยู่ตรงไหน
แห้วมันอยู่ใต้ดินค่ะต้องทำวิธีต้องเหยียบ
งมชิบหายเลย
ถอนต้นออกก่อนแล้วก็เหยียบดินให้เป็นก้อนๆแล้วก็งัดก้อนดินขึ้นมา
มีการทำให้เป็นตัวอย่างนิดหน่อยไหมคะ
อ๋อมีค่ะเดี๋ยวให้พี่
สาธิตให้ดูก่อนได้ไหม
สาธิตเป็นตัวอย่าง เนี่ยแห้ว มันจะ เดิมต้นเนี่ยเราใช้หัวเนี่ยไปเพาะ ต้นหน่อขึ้นมานะแล้วก็มาดำในนาห่างกันประมาณ100
อ๋อ
เซน
แล้วทำไมต้องไปอย่างนี้ทีละนะคะ
แล้วมันก็จะเลื้อยมาเต็มแบบเนี้ย
โอ้โห
มันจะขยายแตกหน่อมาเรื่อยๆแล้ว
6
แปลว่า
หัวมันก็จะอยู่6
เดือน
เดือนก็จะเต็มที่เราก็จะเริ่มงมเริ่มค่ะใช่
มาลองกันเลยจ้ะ
มาไปลุยระวังนะเธอ
วันนี้นินิวตีชาและรูเบนจะลองงมแห้วกันเป็นครั้งแรก แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับฟังวิธีการงมแห้วจากผู้ใหญ่บ้านแล้ว ก็ถึงเวลาลงนากันเลย ลุยเลยจ้า
Alright น่าจะได้แล้วนะครับ
เอาแล้วเอา ลงไปให้ลึกๆที่สุด
ลงไปลึกๆ เจออะไรก็ไม่รู้ขุดไม้หมด
งัดขึ้นมา
ผู้ใหญ่คะตอนนี้คือเราก็งมกันมาสักพักตอนนี้เป็นกระเทยตากแห้งแล้วนะคะตอนนี้เราก็ได้แห้วพอสมควร
ได้แห้ว ไปเดี๋ยวเราเอาไปล้างแล้วเราก็เอาไปปอกกัน
ล้างปอกแล้วก็กินได้เลยครับ
ได้เลยกินได้เลยค่ะ
Damn okay cool
โอ้รส แบบสดๆนี้เลยเหรอคะ
สดสด
ได้ค่ะ
เลิศ
เลิศ
ค่ะ
ได้เรียนรู้วิธีการงมแห้วและได้แห้วกันมาเต็มไม้เต็มมือแล้ว ทีนี้มาถึงวิธีการปอกแห้วกันบ้าง มาดูกันว่าใครจะเรียนรู้วิธีการปอกแห้วได้เร็วกว่ากัน
ขั้นแรกเราก็หยิบหัวแห้วขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ตัดหัวจุกออก ตัดหัวจุกออกแล้วก็ตัดตูดตรงเนี้ยอันเนี้ยถ้ามีดแบบนี้มันจะเป็นมีดสำหรับตัดหัว
ค่ะ
แล้วถ้ามีดแบบนี้มันจะเป็นมีดสำหรับปอก แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งสำหรับปอก
ไม่หนูเอาปอกดีกว่าเออ
คิดถึงอะไร ตังคิดถึงตัง
<laughs> คิดถึงตังค่ะ
คิดถึงตังรายได้เป็นรายได้ทุกวัน
แม่แล้วอย่างราคาแห้วอย่างเงี้ยโลนึงประมาณเท่าไหร่อะคะ
โลเนี้ยถ้าเราปอกเป็นหัวขาวๆแบบนี้แล้วเนี่ย
300
ตอนที่นี่ก็40 บาท50 บาทถ้าไปตลาดมันก็จะแพงกว่านี้
อุ้ยกว่าจะเก็บได้
นี่เป็นของชาวบ้านชาวบ้านเขาทำเองแต่แห้วถังนึงเนี่ยที่งมขึ้นมาเนี่ยเราจะให้ค่าจ้างงมตอนที่คุณงมขึ้นมาเมื่อกี้อ่ะเราจะให้80 บาท70 บาท
ต่อโล
ต่อถังถ้าถามว่ากินได้ไหมกินได้ถ้าเราปอกกินเองเหลืองๆอย่างนี้ก็กินได้
อ๋อกิน
อันนี้เราคุยมาประมาณ3
กินได้เลยสามารถกินได้เลย
หรือ 4 นาทีได้แค่นี้ลูกเดียวนะ
นี่เราทั้ง4-5 ลูกแล้วเนี่ย
Damn ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็นครับ
ใจเย็น มันเค็ม
What's it good
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อี
อันนี้หวาน
ใช่อ๋อบอกหัวแดงๆมันจะหวาน
โอเคโอเค
Fire
ที่นี่มีเทศกาลอาหารจานแห้วอ่ะ
อาจารย์แห้วเหรอคะ
คือยังไงอะคะ
ใช่ คือทุกอย่างอะทำมาจากแห้วทั้งหมดเป็นอาหารคาวอาหารหวานทำได้หมดทำจากแห้ว อย่างที่คุณไปงมแห้ววันนี้เรามี
เป็นประสบการณ์ใหม่เนาะ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวไง
ค่ะ
คือเราเรียกว่าชุมชนสมหวังที่วังยางเป็นชุมชนเกษตรสร้างสรรค์คือว่าเอานาแห้วเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนที่จะมาเที่ยวมางมแห้วเป็นจุดขายและที่นี่ก็มีโฮมสเตย์
จุดขาย
ค่ะ
ให้คนที่มานอนพักที่นี่ตอนเช้าประมาณตี 4หรือตี 5เราก็จะพาไปงมแห้วพองมแห้วเสร็จแล้วเราก็นำแห้วนั้นกลับมาทำอาหารกินกัน
โอ
ใ
้
ดีเนาะ
ช่
ก็เป็นกิจกรรมแบบทั้งวันเลยเนาะแบบดี
ได้ มีใช่มีกิจกรรมทั้งวันแล้วนี่ก็มีทุกอย่างมีทุกอย่างทำขนมทำอาหารได้คุณมาเรียนรู้แล้วทำแล้วก็กินได้เลย
ครบวงจ ร
เรียก
ค่ะเพื่อนค่ะและนี่ก็เป็นกิจกรรมสมหวังที่วังยางก็มีกิจกรรมแบบไปงมแห้วมานั่งปอกแห้วทานอาหารจากแห้วแล้วก็มีโฮมสเตย์อะไรอย่างนี้ต่างๆถ้า
ที่วังยาง จากแห้ว ใช่มีโฮมสเตย์พักค้าง
เพื่อนๆคนไหนแบบว่าอยากจะมาเที่ยวแบบเราก็สามารถติดต่อได้ที่ผู้ใหญ่บ้านที่เบอร์อะไรคะ
สวย
ถ้าติดต่อที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย 087-162-4715 แต่ว่าถ้ามีเพจสมหวังที่วังยางเราสามารถเข้าไปดูในเพจได้เลย
อ่า
เพจ Facebook
ใช่ Facebook สมหวังที่วังยางค่ะ
สว่าง
ง่ายๆเนอะก็จะมีรายละเอียดต่างๆ
ใช่มีรายละเอียดมีกิจกรรมต่างๆที่ว่าผ่านมาแล้วให้เราดูด้วย
สนุกทุกคน
เออ
มาที่วังยาง มาแล้วจะได้สมหวังดังใจ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาเที่ยวกิจกรรมชุมชนที่นี่ดูสักครั้ง รับรองว่าติดใจแน่นอน แถมได้เห็นทุ่งนาสวยๆ ได้ประสบการณ์ดีๆ ได้ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำนาแห้ว ได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกับการต้อนรับอย่างเป็นกันเองของชาวบ้านที่นี่ เป็นเสน่ห์ที่ได้จากการท่องเที่ยวแบบชุมชนจริงๆ ส่วนช่วงหน้าเราได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง แม่ขวัญจิตศรีประจันจะมาร้องเพลงอีแซว featuring กับนินิวลาติชา จะสนุกสนานขนาดไหนห้ามพลา
ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้เอา
ด สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
อ๋อเราอยู่ที่ไหนกันคะ เราอยู่หน้าบ้านใครกันอะ
ที่นี่เหรอ ที่นี่ก็คือบ้านของศิลปินแห่งชาติยังไงล่ะ ของจังหวัดสุพรรณบุรี พอแล้วเจ็บคอ
Good.
ที่นี่ก็คือบ้านของศิลปินแห่งชาติ
<laughs>
ซึ่งมีชื่อเสียงมากของจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นก็คือคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นศิลปินที่แบบขับร้องเพลงอีแซลต่างๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงไม่รู้
อีเซล
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาคุณแม่ขวัญจิตรู้จักเพลงอีแซลไหมคะ
ไม่เคยได้ยินเลยครับมันคือ
ใช่เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมโอเค
เออไม่เคยได้ยินนะ
เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่ามันร้องยังไง
เนาะโอเค cool.
ไม่เคยเลยค่ะ
ตอนนี้นะเราก็มาอยู่กับคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่หนูเพลงอีเซลมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ช่วยอธิบายให้หน่อย
คือที่จริงมันก็เป็นเพลงพื้นบ้านชนิดหนึ่ง
คือมันเป็นแนวแบบร้องจีบกันอย่างเงี้ยแม่หนู
ค่ะ
แม่จ๋าถ้าเกิดสมมติพวกเราเนี่ยเอาตัวฉันเองด้วยก็ได้ ไม่มีพื้นฐานในการร้องเพลงเลย แล้วอยากจะร้องให้แบบง่ายๆ basic basic แม่จะแบบสอนหนูยังไงคะ
ก็เอาเนื้อร้องก่อนเลย
ค่ะ
บรรจงจีบ10 นิ้วขึ้นวางคิ้วทั้งคู่เอ้ย
บรรจงจิบ10 นิ้ว ขึ้นวางคิ้วทั้งขวด
ร้องอย่างเงี้ยน่าจะได้รางวัล
จริงเหรอคะ
อาจจะเป็นขี้โคลนหรืออะไรก็ แต่ว่าถ้าจะเพิ่ม feeling มันจะต้องไม่ใช่บทเหล่านี้ มันก็จะต้อง แม่หนูจะไปหาหนุ่มต้องแต่งตัวสักหน่อยเราเป็นสาวเหลือน้อยไปหาพ่อหนุ่มมาที่ไหนแล้วแม่หนูก็เดินกระชดแล้วแม่หนูก็เดินกระช้อยแม่หนูก็เดินยิ้มน้อยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
โอ้โห โอเค อันนี้คือ feeling จริง
I like that. อยากจะถามว่าทำไมเพลงแนวนี้มันเริ่มหายไปเนี่ย
เอ้าเธอ อ๋อ
อ๋อใช่เพราะว่าก็
มันเริ่มแบบ
หนุ่มสาวสมัยนี้ มันมีอะไรที่ได้ดูเยอะแยะไงจะดูในมือถือจะดูในจอจะดูตรงไหนมันก็ได้อยู่แล้วดังนั้นยังรุ่นสมัยที่แม่เด็กๆอ่ะ มีอะไรดูก็ต้องดูถ้าดูลิเกก็ดูตั้งแต่เขาโหมโรงไปจนกระทั่งเขาลาโรงเหตุการณ์มันบังคับให้ต้องชื่นชอบต้องดูเพราะมันไม่มีอะไร
เพลงอีแซวเป็นเพลงพื้นบ้านประจำท้องถิ่นของสุพรรณบุรีที่มีความเป็นมายาวนานกว่า 100 ปี โดยช่วงแรกๆการขับร้องจะเป็นลักษณะหนุ่มสาวเกี้ยวพาราสีกันแบบง่ายๆสั้นๆแต่ต่อมาจึงได้มีการดัดแปลงทำนองและลักษณะการร้องตามยุคสมัยซึ่งบุคคลสำคัญที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นตำนานแม่เพลงอีแซวนั่นก็คือแม่ขวัญจิตศรีประจันนั่นเอง
ลองทีสิ10 นิ้วขึ้นวางคิ้วทั้งคู่
ว่า ตั้งคู่
เชิญรับฟัง
รับฟังกระทู
กระทู้เพลงไท
แล้วไพล
ย
แม่ขวัญจิตสอนร้องเพลงจนนินิวตีชารูเบนเริ่มที่จะพอร้องกันเป็นแล้วทีนี้ลองให้ทั้ง3คนลองร้องเพลงสระที่ทีมงานเตรียมกันมาให้บ้างดีกว่าดูซิจะรอดไม่รอด
อ่ะตีชาเมื่อกี้เราก็ได้แบบเรียนรู้ basic พื้นฐานของการร้องเพลงอีเซลไปละ
ใช่แล้ว อ่ะ
วันนี้เราก็จะให้คุณแม่ขวัญจิตเนี่ยสอนพวกเราร้องการใช้สระอัวเนี่ยแม่
โดย
จะขอฝากตัวฉันจะได้เป็นแม่ครัวบ้านใครสระไอ
อ่า
อ่า โอเคก็ได้ถ้าแฟนๆรับฝาก
ตัวก็นี่ไง
ตัว
ตัวสระ
ถ้า
ฉัน
อัว
แฟนๆรับปากฉันขอฝากตัว
ถ้าแฟนๆรับปากฉันขอฝากตัว
ว่าจะได้เป็นแม่ครัวบ้านใคร
ว่าจะได้เป็นแม่ครัวบ้านใคร
อ๋อ
สระอัว
สระอัวมันต้องลงท้ายด้วยไอใช่ไหมคะ
I was like rap.
มาถ้าเราจะใช้สระไออ่ะ
ก็ได้
จะสระอีสระอาก็ได้
I was like hip hop.
ได้หมด
ปรจ อะไรเงี้ย
อ่ะลองเรามาที่สระอาบ้างหน่อยค่ะแม่สระอา
สระอาเหรอฉันขอถามขอไทยว่าไปไหนมาจะชวนเป็นพัสดาก็เกรงใจ
อ่ะมาที่คำสุดท้ายแล้วสระเอาค่ะแม่สระ
สระเอาอุ้ยหนูเก่ง
หรือถ้าว่าจะลง
ผม นั่นขี้เมา ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้เอา
อะไรเอาอะไรคะ
ยังไม่จบไงหัวเราะไปก่อน
เพลงอีแซวนับว่าเป็นสมบัติของชาวสุพรรณบุรีและประเทศไทยเลยก็ว่าได้ก็อยากให้เพื่อนๆหรือคนรุ่นใหม่ช่วยกันรักษาสืบสานเพลงพื้นบ้านไม่ให้สูญหายอยู่คู่กับแผ่นดินไทยต่อไปตราบนานเท่านาน
แม่ด้วยนะคะที่
ขอบคุณครับขอบคุณ
นะคะ
ค่
ครับ
ขอบคุณนะคะเป็นเกียรติมากๆเลย
ะดีค่ะ
เลยค่ะ
นะคะแล้วก็วันนี้เราจะลาไปด้วยกรของคุณแม่นะคะที่คุณแม่จะแต่งเพื่อรายการของเราแบบ exclusive
ค่ะ
Exclusive เลยค่ะ
เอ้ยสายฝอ ออนทัวร์ไปแล้วหลายที่ก็ขอให้รายการนี้และดังยิ่งใหญ่ GMM นะช่อง 25ขอให้ฝอออนทัวร์และดังไปทั่วทิศแล้วหิ้วเอาแม่ขวัญจิตนะตามไป
ส่วนช่วงหน้านินิวและติชาจะพารูเบนไปกินแหลกกันที่ตลาดสามชุก100 ปีห้ามพลาดนะ
กันเยอะมากเลย
สนับสนุนโดย GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
และตอนนี้นะเราก็พารูเบนนะคะมาอยู่ที่
Yes.
ค่ะ
ตลาดร้อยปีสามชุกแล้ว ซึ่งที่เนี่ยจะมีแบบทั้งอาหารแล้วก็ของแบบพื้นเมือง local ของสุพรรณอะจำหน่ายที่นี่เดี๋ยวจะพาไปกินลูกชิ้นยักษ์จะดูว่ารูเบนจะกินได้กี่ลูก
ใหญ่แค่ไหนเนี่ย
ลูกชิ้นของรูเบนใหญ่เท่าไหร่
ใหญ่มากบอกตรงคือใหญ่ใหญ่มากอะ
ลูกชิ้น
บอกได้แค่นี้ลูกชิ้นใหญ่ใหญ่มากบอกได้แค่นี้
จริงเหรอ
อุ้ยหนาว
ว่า
ไม่อยากกินลูกชิ้นแล้วอยากกินอย่างอื่น
เลยอ่ะ
ไปเร็วข้างใน
และมาจังหวัดสุพรรณบุรีกันทั้งทีนินิวและติชาก็ไม่พลาดที่พารูเบนมาเดินชมบรรยากาศความคลาสสิกและความเก่าแก่ของบ้านไม้อายุ100 ปีกันที่ตลาดสามชุก
นี่
ปลาอะไรที่เธออยากกินเมื่อกี้ที่เธอบอกอ่ะ
ฉันอยากกินปลาโลมา
ไม่มี
ไม่มีปลาโลมา อยากกินปลาโลมา
และที่ตลาดเก่าแต่มีชีวิตแห่งนี้นอกจากมีบรรยากาศให้เดินเล่นกันเพลินๆแล้วยังมีของอร่อยอีกเพียบเลยรวมถึงมีของกินที่เป็นเอกลักษณ์ของตลาดสามชุกและนั่นก็คือลูกชิ้นยักษ์
และนี่ก็คือคุณแม่นิสานะคะซึ่งเป็นผู้คิดค้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกชิ้นยักษ์ขนาดนี้นะคะคุณแม่ทำไมถึงแบบทำลูกชิ้นแบบใหญ่โตอลังการงานสร้างขนาดนี้
คือยักษ์เลยค่ะ
ก็ส่วนมากลูกค้าก็จะสั่งลูกใหญ่นะคะ
ลูกใหญ่แล้วก็ไปตัดเอาใช่ไหมคะ
ค่ะถ้ามาหลายท่านก็จะสั่งลูกใหญ่ไปทาน
โอเคค่ะ
อ๋อคือที่นี่จะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่
ใช่ค่ะก็จะมีอันนี้ก็คือลูกละ100นะคะ
อะไรอย่างนี้
อันนี้
อุ้ยได้เยอะนะ
ใช่ค่ะ
เยอะ
เยอะมาก
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นประมาณ60ลูกโล
แล้วแม่ขายลูกชิ้น
That is
ยักษ์ๆนี่มากี่ปีแล้วคะ
big.
17 18คือพศ
18 ปี
47 อ่ะพศ47
แล้วมันเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างคะแม่
อันนี้ก็จะนอกจากปิ้งลวกแล้วก็จะ ทำลูกชิ้นแดดเดียว
ลูกชิ้นแดดเดียวเหรอ่
ใช ไปต้มจืด
ค่ะ
กะเพรากะเพรา
ต้มยำผัดกะเพราแกงเขียวหวานได้ทุกชนิด
ค่ะ โอ้โห
อ๋อ
ค่ะไปแปรรูปได้
นี่คืออะไรคะเนี่ย
อะไรคะ
อ่า
จะมาเดินเล่นชิวๆกินลูกชิ้นกัน มันจะไปสนุกอะไรล่ะ เล่นเกมกันซะหน่อยดีกว่า กติกามีอยู่ว่าให้ทั้ง 3 คนแข่งกันกินลูกชิ้นยักษ์น้ำหนัก 1 กิโลกรัมโดยการทอยลูกเต๋า 5 ครั้ง ใครทำให้น้ำหนักลูกชิ้นเหลือน้อยที่สุด เป็นผู้ชนะจ้า ส่วนผู้แพ้มีบทลงโทษนะจะบอกให้
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เหลือน้อยที่สุดเราไปชั่งกัน
Yes
เอาเลย
หก
สาม
สาม
เดี๋ยวโอเคถาม
โอ้โห
หนึ่ง
อุ้ยทำไมหนู
ต่อให้ก่อนเลยเคี้ยวอย่างไว
เรากินก่อน ต้องลองน้ำจิ้มด้วยนะครับ
ดูคำที่สองนะ
อ่ะ ถึงเวลาการชั่งน้ำหนักแล้ว เป็นการตัดสินว่า
โอ้หนูไม่ไหวแล้ว
ใครน้ำหนักน้อยที่สุดเนี่ย ชน
ชนะ
น้ำหนักลูกชิ้นใช่ไหมครับโอเค
ะ yes อุ้ยชนะใส่เช้าด้วยนะคะ
และผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ นินิว ส่วนคนแพ้อย่างติชาจะให้ทำอะไรดีล่ะนินิว
สำหรับบทลงโทษของผู้แพ้ในวันนี้ก็คือ
แม่บ้านนี้
ต้องช่วยคุณแม่นิสาขายลูกชิ้นโดยที่เราจะ
เดี๋ยวแม่เอาลูกชิ้นใส่ถุง
โยนลูกเต๋าถ้าเกิดลูกเต๋าออกเลขอะไรเธอต้องขายให้ลูกชิ้นให้ได้ตามนั้น
น้ำยำเดี๋ยวแม่จะเอาน้ำ
ลูกเดียวนะพี่ไม่ได้ลูกเดียวนะ
เดี๋ยวนะคะแม่
น้อยเก่งมากเลยได้หก
6 ลูกค่ะ
ได้หก
ติชาต้องช่วยพี่นิสาขายลูกชิ้นยักษ์จำนวน 6 ลูก เอามาเอาใจช่วยติชากันหน่อยสู้ๆนะจ๊ะติชา
ชิมได้เลยนะคะนิสาลูกชิ้นยักษ์กันเลยค่ะ
ฉันซื้อนิสาลูกชิ้นยักษ์นะคะเป็นเจ้าเก่าเจ้าแรกอร่อยมากกินไหมคะลูกชิ้น น้องๆควรชิมคนละลูกอะ คนละชิ้น อุ้ยอร่อยอะจริงปะ ได้ค่ะ มันเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวโอ้ my god ไม่ใช่เจ้าเดียวมันเป็นเจ้าแรกที่มีลูกชิ้นยักษ์ซื้อหน่อยไหมคะคนละลูก
มาด้วยกันครับ
คนละลูกชิ้น
คุณด้วยความที่คุณโยน6ลูกให้ฉันคุณควรจะซื้อลูกหนึ่งให้ฉันนะ
แล้วทำไมคุณไม่ยอมทอยเองล่ะครับเมื่อกี้
เพราะฉันเชื่อในตัวคุณไงเพราะคุณชนะไง ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ลูกชิ้นอร่อยมากหนูกินจนแบบไม่รู้จะกิน
ขอบคุณครับ
จุกจุก
ยังไงแล้วแล้วลูกค้าก็เยอะมากเลย
ค่ะ
ใช่
แล้วก่อนที่เราจะจากไปวันนี้นะคะก็อยากให้พี่นิสาเนี่ยช่วยฝากร้านด้วยค่ะ
ค่ะก็ถ้าใครยังไม่ได้ทานนะคะลูกชิ้นยักษ์หรือว่าทานลูกชิ้นที่ไหนไม่ถูกใจนะคะก็ลองแวะมาชิมดูค่ะที่ร้านนิสาลูกชิ้นยักษ์นะคะของเราก็จะมีหลายไซส์ค่ะก็จะมีลูกเล็กนะคะขนาดย่อมแล้วก็มาถึง
ค่ะ
ไซส์ยักษ์ใหญ่
แล้วก็มีไซส์อันนี้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ มี3ไซส์นะคะ ก็อยู่ซอย1นะคะ ตลาดร้อยปีสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่กลางซอยค่ะ ดูป้ายโลโก้ค่ะนิสาลูกชิ้นยักษ์นะคะ ใครที่ยังว่างนะคะ อยู่ว่างๆนะคะ ก็เชิญเลยนะคะ ถ้าจะ รับไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริมค่ะ ก็เรามีหลายขนาดให้เลือกค่ะ ขายในราคาส่งค่ะ รับรองไม่แพงและอร่อยค่ะ
ใช่อันนี้ confirm ว่าอร่อยจริงเนาะอร่อยใช่ไหม
confirm ครับอร่อย
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกสนานบวกกับอิ่มท้องแบบจุกๆกันเลยใช่ไหมล่ะสาวๆ ตลาดสามชุกเนี่ย นอกจากร้านลูกชิ้นยักษ์ของพี่นิสาแล้ว ก็ยังมีของกินของใช้ ของฝากอื่นๆอีกมากมาย ให้เลือกซื้อติดไม้ติดมือกันอีกเพียบเลย ตลาดอะเขาเปิดทุกวัน ว่างตอนไหนก็มาเที่ยวกันได้เลยนะ
เป็นไงบ้างกิจกรรมวันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
ขอเป็นภาษาใต้ได้ไหม
ชอบวันไหนมาสู้ดัน
ชอบวันไหนอ่ะร้องเพลงเลย
ร้องเพลง
ชอบร้องเพลงไปเรื่อยๆก็ไม่ได้เอา ชอบร้องเพลงอยู่แล้วร้องไม่เพราะแต่ชอบร้องอยู่บนนั้นเลย
ค่ะยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามรายการสายฝอออนทัวร์ด้วยนะคะ ช่อง GMM 25 ตอน 4 ทุ่ม 45 วันพฤหัสบดีนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากดูคลิปย้อนหลังนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel สายฝอออนทัวร์นะคะ หรือ Facebook Fanpage สายฝอออนทัวร์หรือคลิปหลุดๆของพวกเราแบบน่ารักน่ารักที่ไม่ได้on air ในทีวีนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ TikTok สายฝอออนทัวร์และ Instagram นั่นเองค่ะ
หรือ หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะ
สัปดาห์หน้านี้นิวและพิธีกรสายฮาสุดแซ่บจะพาฝอไปเที่ยวกันที่เมืองปากน้ำโพ รับรองได้เลยว่าสนุกสนานตลอดทริปอย่างแน่นอน ห้ามพลาดเลยนะ
ตรงนั้น